มาอีกแล้วครับผม ฮานอยวันนี้ เลขเด็ดฮานอยและแนวทางฮานอย พบกันอีกแล้วครับผม วันนี้จะมีตัวไหนครับผม ไปชมกันครับ แต่เมื่อวานเข้าเต็มๆครับ 41 นอยพี นอยธรรมดาครับ นอยธรรมดาปกติครับผม เต็มๆเลยครับผม วันนี้จะมีตัวไหนไปชมกันครับผม ไปเลย ขอบคุณที่รับชม ฝากกดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง ไม่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า